หลายคนสงสัย แล้วก็ถามนะคะว่าทำไมเล็กปลูกผักสวยจังเลย ปลูกกะหล่ำปลูกข้าวโพดสวยนะคะ ผักต่างๆเนี่ยใช้ปุ๋ยอะไร พื้นฐานเลยอันดับต้นๆนะคะ ก็คือปุ๋ยคอกค่ะทุกคน นี่คือกระสอบปุ๋ยคอกนะคะ นี่มีทั้งแกลบและปุ๋ยคอกค่ะ เอามาผสมกันนะคะ จะเป็นปุ๋ยขี้ควายนะ เพราะว่าแถวนี้จะมีคนเลี้ยงควายเล็กก็สั่งมานะคะ กระสอบละ 50 บาทเนาะ แล้วก็มีแกลบ อันนี้ก็ส่วนต้นไม้ที่ใส่ถุงหรือว่าใส่ในกระถางนะทุกคนก็จะมีแกลบนะคะ อันนี้คือแกลบ แกลบใหม่เลยค่ะ เอามาผสมกับดินกากอ้อยนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกผสมกัน อันนี้เพิ่งซื้อดินมา ดินสวยมากค่ะทุกคนผสมกัน1ต่อ1นะคะ แล้วก็ปลูกในกระถางต้นไม้ก็จะสวยนะคะ อันนี้คือพื้นฐานเลย ปุ๋ยอื่นๆก็ใส่แบบคือหมุนเวียนกันในการบำรุงนะคะ แล้วก็ใช้ EM ไตรโคซาน EM เนี่ยจะใช้เพื่อป้องกันแมลง อ่ะเดี๋ยว ลืมเปิดแฟลชนะคะ อ่ะเนี่ย เห็นไหมว่ามีแมลง อันนี้จะเป็นกระหล่ำนะคะ ในกระถางกระถางใหญ่เลย แล้ววิธีการที่เล็กค้นพบนะคะ ให้แบบมีถาดรองนะทุกคน ถ้าเป็นกระมังได้ยิ่งดี เพราะว่าเวลาเรายกเราปลูกกระหล่ำเนี่ย เวลาเรายกกระถางไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขืออะไรก็ตามนะคะ รากมันจะหยั่งลงไปด้านล่างนะ เห็นเขาปลูกมะเขือเทศไหมสวยๆนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เล็กเพิ่งค้นพบนะ ทุกคนสังเกตดูนะคะ ก็ปลูกมะเขือเทศสวยๆใช่ไหมที่เป็นพันๆลูกอะ่ะ ก็เขาปลูกในน้ำใช่ไหม แล้วเวลาเรารากมันลงไปด้านล่างใช่ไหม เราบำรุงในนี้ได้เลยค่ะ เอาปุ๋ยน้ำมาใส่นะคะ ปุ๋ยน้ำต่างๆอ่ะ พวกไตรโคซาน EM อะไรต่างๆ ยิ่งปุ๋ยน้ำที่มันมีแบบธาตุอาหารทั้งหลักทั้งรองนะทุกคน โดยเฉพาะปุ๋ยหมักปลานะคะ ปุ๋ยหมักปลา ปุ๋ยหมักหอย อย่างเงี้ยมันจะสวยมากเลยค่ะทุกคน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรอย่างเงี้ย เราก็หยอดลงไปเนี่ยค่ะ เราก็ไม่ต้องรดน้ำแบบบ่อยไง เพราะรากมันลงข้างล่างใช่ไหม แล้วรากมันก็กินน้ำนะคะ นี่ รากส่วนบนก็มีไง มันก็ไม่ได้ทำให้เน่านะคะ เนี่ยเห็นไหมมีแมลง มีรอยเจาะเล็กกำลังจะมาหา เขาเรียกว่าอะไรหนอน ตัวหนอนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาหาก่อนเผื่อเขาขึ้นมาตอนกลางคืนอันนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูค่ะอันนี้เล็กก็ตอนเองนะคะเห็นไหมมีหนอน เนี่ยหนอน เนี่ยค่ะหนอนเป็นขนเลยทุกคนก็จะมากิน เนี่ย มาแทะมากินนะคะก็ไปปล่อยให้เขากินไป ปล่อยให้เขากินไปนะคะ เนี่ยตรงนี้สำคัญ ตรงนี้สำคัญหาตัวไม่เจอ หาตัวไม่เจอค่ะ อยู่ตรงไหน เนี่ยแทะกินไป ดูค่ะกระหล่ำใบใหญ่มากทุกคนมันสมบูรณ์ กำลังจะมาหา อยากให้แบบเขาขึ้นมาไง ตรงไหน สีอะไร ตัวที่เจาะกินดูใบค่ะ คือถ้ากระหล่ำมันจะแบบหัวใหญ่จริงๆใบมันต้องใหญ่สมบูรณ์ด้วยนะ ดู ปลูกใส่กระถางค่ะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเอียงๆนิดนึงนะคะก็มีจานรองเหมือนกัน นี่แหละคือจุดประสงค์ที่เล็กจะมาหา ไอ้ตัวกิน <laughs> กินหัวเนี่ยค่ะ นี่ มาดูตรงนี้ เนี่ยค่ะ จะให้ดู เอ้ยมีเขียดตะปาดด้วย ตัวปาดนะคะเนี่ยเห็นไหม พริกค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือเวลาเรารดน้ำไปตอนแรกมันก็ชุ่มนะพอปล่อยไปอ่ะ มันก็เหี่ยวทุกคนมันเหี่ยวเพราะว่ามันเป็นแบบแดดร้อนแล้วใช่ไหมเข้าหน้าร้อนแบบอย่างเป็นทางการ พอเล็กทำสูตรนี้นะคะ โอ้ยน่ารักจังนั่งมอง เนี่ยพอทำสูตรนี้นะเอากะละมังเลยค่ะกะละมังใบ20 25นะคะใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปก็ไม่ต้องเยอะนะทุกคนเดี๋ยวรากมันเน่านะคะรากมันหยั่งลงข้างล่างอย่างเงี้ยก็ให้เราสังเกตดู เนาะคือสดชื่นค่ะ เล็กไม่ย้ายเลยนะอันนี้พริกปลูกจากเมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดเอง เนี่ย พันธุ์อะไรบ้างก็ไม่รู้แหละเนาะแล้วทีนี้มันก็อยู่ในกระถางเดียวกันกับดาวเรืองเนี่ยค่ะ ดาวเรืองก็เดี๋ยวก็ออกดอกแล้วสวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะในกระถางก็คือเล็กจะผสมดินมีแกลบมีดินมีปุ๋ยคอกแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะกากอ้อยที่มันเผาอะค่ะถ้าใครไม่มีก็เป็นแกลบดำก็ได้นะคะ เนี่ยมันงามสวยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้แหละ เห็นไหมที่ทำอะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วย เอาไปทำเลยนะทุกคน ใครที่ไม่มีแบบกระถางมีถาดรองมาด้วยอ่ะ ก็ทำสูตรนี้เลยค่ะ เห็นไหมข้างบนก็ยังชุ่มอยู่ ถ้าปกติวางไว้อ่ะ มันจะแห้งแห้งไวมาก แล้วก็เหี่ยว เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย และอันเนี้ยเดี๋ยวจะดูแลนะ มันไม่อุ้มน้ำค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบคันคู พอรดน้ำไปน้ำก็เลยลงด้านล่างเนาะ แต่ว่าเริ่มที่จะออกดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวเล็กมาบำรุงให้มันสวยๆเนาะ ตอนนี้มะเขือเยอะอยู่อย่าเพิ่งเก็บ รอก่อน ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคน เห็นไหม ในกระถาง นี่เป็นสมุนไพรนะคะ เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนบานไม่รู้โรย แบบแต่ว่าเป็นแบบของป่านะทุกคน เนี่ยเป็นสมุนไพรนะคะ มีสรรพคุณเยอะ แล้วก็อันนี้ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนป่านะ เยอะค่ะ วัชพืชมันก็จะขึ้นมาเนี่ย สวยมากเลย เนี่ยค่ะ ถ้าออกดอกอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือนนะ เล็กเคยเห็นละ อย่าง ก็นานนะ 3 เดือน แต่ว่าถ้าเอาชัวร์จริงๆก็เดือนถึง 2 เดือนอะบานอยู่อย่างเงี้ยแหละ กุหลาบหินนะคะ หินจริงๆบานนานสวย สวยมากเลยค่ะ เนี่ยมาถ่ายให้ดูนะคะว่าใช้ปุ๋ยอะไรนะคะ เนี่ยใช้แบบนี้แหละผสมแบบนี้นะคะ แทบจะครั้งเดียวเลยค่ะ แทบจะครั้งเดียวเลย เห็นไหม มันก็จะสวย เนี่ยพริกอีกต้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็จะออกดอก อุ้ยงาม งามมากเลยค่ะทุกคน ดูสิ สวยค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเล็กด้วยนะ แล้วก็มีเพจปลูกไปกับเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีจ้า